สำหรับคนที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณในวันนี้ครับ พบกับผมไปแล้วนะครับกับอาจารย์เชนที่ปรึกษาทางใจครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับโอ้โหดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์วันนี้นะค่อนข้างที่จะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าสิ่งที่ทำอะไรไปแล้วนะครับตั้งใจทำนะก็ถูกห้ามนะครับตั้งใจทำก็ไม่สามารถที่จะทำได้พักมันเลยฮะปล่อยจอยนะครับแต่งานที่คุณทำวันนี้ก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะเออไอโปรเจกต์อันเนี้ยแต่สิ่งที่คุณวางเอาไว้ครับคุณตั้งใจทำอะไรเอาไว้ก็ถูกห้ามถูกอะไรพวกนี้ทำตัวสบายสบายเลยครับปล่อยจอยไปเลยครับคุณวันจันทร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงอังคารวันนี้นะคนเกิดวันอังคารนะครับโอ้โห มีแต่เรื่องปวดหัวนะครับทำอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็มีเนี่ยคนจะจ้องจะแทงข้างหลังนะเออ รู้สึกอึดอัดใจนะครับช่วงนี้นะครับคนวันอังคารนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับเดี๋ยวก็ผ่านไปครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับโอ้โหดวงชะตาที่เกิดวันพุธนะครับเหมือนแบกโลกอะไรไปนะครับโอ้โห ทำงานทุกอย่างอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเหมาคนเดียวนะครับทำอะไรก็เหมาคนเดียวนะขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีใครช่วยนะครับแถมมาเราไปขายอีกนะครับ จะทำอะไรก็ตั้งใจนะครับตั้งใจดีๆนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆวางแผนนะครับอย่าไปทำอะไรรุนแรงนะถ้าคุณทำอะไรรุนแรงผมอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งนะครับว่าให้ห้ามใจไว้ก่อนนะครับสำหรับคนวันพุธนะครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับคนวันพุธกลางคืนในวันนี้แม่ มีความสุขนะครับมีโอกาสที่จะได้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเป็นหัวอ่าขึ้นหัวหน้านะหรือได้รับผิดชอบงานโปรเจกต์ต่างๆนะโปรเจกต์นี้ดีนะครับทำกับเพื่อนร่วมงานที่ดีนะทีมงานดีนะครับทีมงานดีก็ทำกันเหมือนแบบพี่ๆน้องๆทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะโอ้ดีใจเลยครับคนพุธกลางคืนครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้อุ้ยมีโอกาสได้เงินนะเออแต่งานเงินก้อนนี้นะครับจะมากับการสัญญาผูกมัดนะครับแต่คุณก็ตั้งใจแล้วแหละกับงานก้อนนี้ที่คุณจะได้ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเซ็นสัญญาคุณก็ยอมนะครับคุณก็ยอมที่จะเสียเปรียบนะดีแล้วครับเพราะถ้าคุณยอมเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนนะครับประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ คนพฤหัสครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับ มีโอกาสประลองกำลังนะ เชื่อเฉือนอาจจะมีโอกาสได้ฉะฝีปากกับใครสักคนหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่วันนี้การเงินของคุณนี่ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะหมุนไม่ทันนะครับย่ำแย่นะครับก็อยากให้คุณแบบทำตัวนะครับสบายๆนะแต่ผมอยากจะบอกว่างานช่วงเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะไม่สนใจแล้วอะเออทำไปก็มีแต่เชื่อเฉือนทำไปก็มีแต่ประลองฝีมือฉะฝีปากกันนะครับผมก็อยากให้คุณแบบทำตัวชิลเลยนะครับอย่าไปมุ่งมั่นอะไรกับมันมากเพราะมุ่งมั่นนี่คุณมีแต่เสียก็เสียนะครับ วันศุกร์ครับดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงมาดูกันครับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะครับแหม ทำอะไรก็ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสี่นะวันนี้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับปรึกษาได้ถ้าคุณหาทางออกไม่ได้ให้ไปหาผู้ใหญ่หรือบุคคลที่คุณนับถือนะครับเขายินดีที่จะช่วยเหลือคุณนะคุณไม่โดดเดี่ยวหรอกคุณชอบคิดว่าตัวคุณเองอะ ทำคนเดียวดูแลคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวจริงๆไม่ใช่หรอกครับมีคนคอยเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่แต่คุณไม่ได้ไปมองเขาเอง นะก็กลับไปมองเขาหน่อยนะครับและเขาจะช่วยหาทางออกของชีวิตให้คุณได้ครับ คนวันเสาร์ครับ ดวงชะตาเพิ่งเกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคนวันอาทิตย์วันนี้นะ จิตใจอ่อนแอนะครับมีเรื่องราวให้แบบอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเขาเรียกว่าเสียอกเสียใจรุนแรงเลยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งอะลดความปากแจ๋วลงหน่อยนะเราก็ปากแจ๋วอะปากแจ๋วก็ฉะกลับมาเนี่ยแล้วก็เสียอกเสียใจบางครั้งก็พูดไม่คิด พูดไม่คิดแล้วไงกลับมาทนทุกข์ทรมานเองนะครับนอกจากเสียใจแล้ววันนี้คุณมีโอกาสได้ลาภลอยนะคนวันอาทิตย์นะครับโอ้โห เอานะแลกกันนะ คนวันอาทิตย์ครับ